มาบตาพุดจ๋าวันไหลนี้มีสินแจกน้ำฟรี ดินสอพองก็แจกฟรีนะคะ
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย สู้เขาสิวะ เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย มันต้องอย่างนี้สิวะ เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย เมรอน
มาบตาพุดจ๋าวันไหลนี้นะคะ มีสินแจกน้ำฟรีค่ะ เอามาเต็มคันรถแบบนี้เลย ใครน้ำหมดใครอยากไปเล่นน้ำนะคะ มาแวะรับที่ร้านป้ายมีสินมาบตาพุดเลยค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เรายังมีดินสอพองแจกด้วยค่ะ สงกรานต์นี้วันไหลนี้นะคะ ไม่ต้องไปซื้อเลย แจกจุกๆแบบนี้เลยค่ะ แจกดินสอพองกัน แจกน้ำฟรีนะจ๊ะดินสอพองก็แจกฟรีจ้านี่เลยค่ะ
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย มันต้องอย่างนี้สิวะ เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย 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 สู้เขาสิวะ เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย มันต้องอย่างนี้สิวะ เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย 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 มันต้องอย่างนี้สิวะ